ในข้อ 4 หรือวิธี หาเงิน อันที่ 4 นี้เป็นดีล ตกลงกับต่างประเทศ นะครับ สรุปอีกทีหนึ่งเพื่อให้ชัดเจน ยิ่งขึ้นก็คือว่า เงิน ที่จะมา support การสร้างประเทศไทยมหาอำนาจนั้น 1 มาจาก ภายในประเทศกับ 2ส่วน 3 4 มาจากต่างประเทศ 1 ได้มาจากการขาย ธงธรรมาธิปไตยนะครับสัญลักษณ์ ไปยังตำบลหมู่บ้านสั่งซื้อเพื่อมีเงินไป เคลื่อนขบวน นะฮะ พระเจ้าตาก2แล้วก็ เรือ100 ลำนะไปที่ตึกรัฐสภาประกาศ ยกเลิกไม่ใช้ ระบอบธรรมาธิปไตยแทนนั่นเอง ส่วนเงินที่2เป็นเงินมาจาก การเอาเงินเลือกตั้งล่วงหน้า10 สมัยแล้วก็เงินทำการปฏิวัติ ซึ่งประเมินค่าไม่ได้ที่นี่ตีไว้10 ล้านล้าน แต่เอา4 ล้านล้านแรกมาก่อนโดยแบ่งเป็น2ส่วน ส่วนแรก เอามา2 ล้านล้านเพื่อประชาชน ได้คนละ 20,000 ไป2 เดือนในช่วงจำศีลและทำตัวเป็นดักแด้ นะครับเพราะฉะนั้นธุรกิจมันยังเดินอยู่นะประเทศมันยังเดินอยู่ทุกคนมีรายได้ นะครับแต่จำศีลเท่านั้นเองนะ แล้วก็ปราบไวรัส2อย่างก็คือไวรัส ร่างกายและไวรัสตัวประเทศก็คือไวรัสเผด็จการนั่นเองเพราะนั้นมันจะปราบเป็น2กันนะไอ้เงินส่วนที่2เนี่ย ส่วนเงินที่3เป็นเงินทำดีลตกลงกับต่างประเทศในเรื่องของ ในเรื่องการค้าระบบการค้าของโลกจะทำการค้ากันใหม่ในกลุ่มชาติกัลยาณมิตร กลุ่มชาติกัลยาณมิตรก็จะเป็น ชาติที่มาเป็นสมาชิกของประเทศไทยนี่ไทยเป็นเจ้าภาพนะครับ ส่วนอันที่4อันเนี้ย เป็นสิ่งใหม่ ที่ พระเจ้าตาก สองพระเจ้าตากหนึ่งทำไว้ คือพระเจ้าตากหนึ่งเนี่ย ต้องการที่จะ ทำนุบำรุงศาสนาพุทธอยู่แล้วก็รู้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นวิธีคิดทำนุบำรุงเนี่ย ก่อนหนึ่งมันต้องปราบก่อนไงเพราะว่าพระในสมัย พระเจ้าตากนั้นก็นอกรีตเละเทะกันเหมือนกันเพราะนั้นก็ท่านยิงต้องคิด แก้ไขปรับปรุงเปลี่ยนแปลงใหม่ ทำนุบำรุงกันใหม่ไง ที่ในการคิดทำนุบำรุง หรือการปราบเนี่ยมันก็ เป็นเทคนิคใหม่ๆที่คิดอ่ะพอคิดมาแล้วคนสมัยนั้นก็จะมองเป็นเพี้ยนๆนะ ก็เลยเป็นเหตุ อย่างหนึ่งที่นักเขียนประวัติศาสตร์ก็จะเอาผูกเรื่อง ว่า คิดอะไรเพี้ยนๆอย่างเงี้ยแต่ทั้งที่จะทำนุบำรุงนะฮะแต่เพราะความไม่เข้าใจก็เลยมองเป็น เพี้ยนไป เหมือนกันเมื่อผมมาสวมบทบาทเป็น พระเจ้าตากสองในยุค AI เนี่ยก็คิดเหมือนกัน ที่จะเปลี่ยนแก้ไขปรับปรุงศาสนาพุทธเหมือนกันนะครับ แล้วก็คิดนวัตกรรมใหม่ๆของศาสนาขึ้นมาเช่น พุทธนิกาย cosmic เป็นพุทธที่ไม่มีพระแต่เป็นฆราวาสธรรมเป็นนิกายของพระฆราวาสธรรม ทำการปกครองประเทศเองก็จะกลายเป็นรัฐพุทธนี่เป็นรัฐพุทธ นี่รัฐพุทธนี่ก็จะ มี การดูแล ชาวพุทธใหม่ ด้วยการมองประชาชนหรือผู้ถูกปกครอง ไม่มีใครปกครองคือมันจะเป็น ชาวพุทธปกครองตนเองอ่ะปกครองตนเองแล้วก็ มองตัวเองมีมูลค่าเท่ากับมนุษย์ทองคำวินัย เป็นมนุษย์ทองคำแต่ใส่วินัยเข้าไปมันหมายว่า มีวินัยที่จะจัดการความมั่งคั่งตัวเองอย่างไรอย่างเงี้ย เป็นพุทธใหม่พุทธเพื่อการปกครองตนเองแล้วมีวินัย แล้วมองเป็นมนุษย์ทองคำตีค่าเท่ากับทองคำมันไม่เหมือนกับพวก ไอ้พวกที่เป็น ไอ้ ที่เราเลือกตั้งอ่ะมันมองประชาชนเป็นเหยื่อเป็นคะแนนเสียงหลอกใช้เนี่ยแล้วก็หลอกมาตลอด <laughs> ต่อไปนี้ไม่แล้วเพราะว่าชาวพุทธเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานที่ปกครองตนเองเนี่ยคือสโลแกนของ ชาวพุทธนิกายคอสมิก เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานที่จะปกครองตนเองนะ เอ๊ะทั้งตื่นทั้งรู้ทั้งปกครองตนเองเนี่ยมันก็จะ มาในโลกยุค AI เนี่ยมัน concept ที่คิดมันไปไกลที่ประชาชนคิดไม่ถึง เวลาฟังผมก็อาจจะคิดว่าเป็นคนเพี้ยนก็ได้ ถ้าเป็นสมัยก่อนก็ว่าเพี้ยนนะ ความเพี้ยนที่ท่านจะได้ยินเนี่ย มันเป็นการสร้างสรรค์ใหม่ที่ท่านไม่เข้าใจนั่นเองครับเอาละ ก็คือ ประชาชนชาวไทยเนี่ยนะครับ ถูกมองเมื่อมองถูกมองเป็นมนุษย์ทองคำวินัยแล้วครับ นะครับ ไอ้การมองเป็นมนุษย์ทองคำวินัยก็จะต้องสั่งซื้อทองคำมาเติมให้ตัวประชาชนไงฮะ นะเพราะนั้นประชาชนก็จะมีมูลค่าเท่ากับที่นี่ตีมูลค่าเป็น2 ล้านไอ้200 บาท ตีว่าบาทละ 20,000 ก็เป็น4 ล้านใช่ไหมคนนึงก็มีมูลค่า4 ล้านไอ้4 ล้านเนี่ย รัฐจะดูแล support ไปถึง40 ปีดังนั้นทุกคนจะมีเงิน4 ล้านอย่างแน่นอน เพราะนั้นทุกคนได้4 ล้านแน่นอน แต่ทีนี้ไม่ต้องไปรอ40 ปีไง เอามาทันทีเลย4 ล้านอันนี้คือเทคนิคนะแต่ให้เขาเข้าใจ concept ว่า พุทธนิกาย cosmic เนี่ยนะมองประชาชนนะ เป็นมนุษย์ทองคำ วินัย และมีวินัยที่จะดูแลปัญหาประเทศเองดังนั้นจึงมาเป็นผู้ปกครองประเทศเองอ่ะเป็นผู้ปกครองตนเองนั่นเองเพราะมีวินัยแล้วไงก็เลยปกครองตนเอง นอกจากปกครองตนเองแล้วก็ยัง ทำธุรกรรมการซื้อขายกันแบบใหม่เพราะระบบระบอบมันจะอยู่ยั่งยืนยาวนานไปได้มันต้องมีระบบระบอบ ไปมีระบบการค้ามารองรับ support นั่นเองนะครับแล้วระบบการค้านี่ก็จะเป็นระบบการค้า แบบใหม่นั่นเองนะซึ่งต่อยอดจากร.9นะครับแบบนี้นะ ผมลำดับมานี่คงไม่งงนะฮะ ช่วงนี้ฝนกำลังตกอาจจะมีเสียงฝนรบกวน เข้ามาหน่อย ทีนี้จุด พอยต์ของมันก็คือว่าต้องเติมต้องสั่งซื้อทองคำมาเติมให้ประชาชน เพราะมองประชาชนเป็นมนุษย์ทองคำวินัยไง ก็ประชาชนทุกคนก็เลยเป็นตัวทองคำมีค่าเท่ากับทองคำ200 บาททีนี้ทองคำ200 บาทเนี่ย มันขุดจากเหมืองแล้ว มาให้ประชาชนมันไม่ได้ในทางกายภาพมันเป็นไปไม่ได้มันไม่พอมันไม่ทัน เพราะนั้นก็จึงเกิด ชาติต่างๆมารับรองนั่นเองชาติต่างๆที่มารับรองก็เป็นชาติที่เป็นสมาชิกชาติกัลยาณมิตรนั่นเองที่รับรองที่จะทำการซื้อขายกันในระบบ การค้าส่งมาตรนะฮะ โดย ค้ำประกันประชาชนคนไทยนะว่า เป็นตัวทองคำนะโดยทองคำจริงไม่มีไงคือทองคำจริงๆมันผลิตไม่พอผลิตไม่ทันผลิตไม่ได้ ถึงแม้จะมีเงินสั่งซื้อ มันก็ผลิตจากเหมืองมาไม่ทันไม่พอ ดังนั้นประชาชนในแต่ละตำบลเนี่ย จึงทำการสั่งซื้อทองคำโดยมีต่างชาติค้ำประกัน แล้วเวลาได้ทองคำมาเนี่ย คือจะต้องมาได้อย่างน้อยไม่ต่ำกว่า 10% เมื่อมาอย่างน้อยมี 10% ไงคนหนึ่งมี 10% ไอ้ 10% นี่มันจะมาหลอมกันในหมู่บ้านตัวเอง เป็นทรัพย์เป็นทุนสำรองของหมู่บ้านอ่ะมาหลอมรวมกันเป็นทรัพย์สินของหมู่บ้าน นะ ไม่ต้องเก็บไว้ที่บ้านไม่ต้องเก็บไว้ที่ตัวนะครับ เพราะว่าทุกคนได้ทุนจาก ในการเป็นหมู่บ้านเป็นตำบลเนี่ยมันได้มาจากองค์การตำบลมหาอำนาจเนี่ยไปทำดีลตกลง ที่จะเป็นประชาชนเป็นมนุษย์ทองคำวินัยและสั่งซื้อทองคำประเทศต่างค้ำประกันแล้วก็ จะมีของจริงอยู่แค่ 10% ก็ได้และไอ้ 10% น่ะมันจะมาเป็น ตัวอักษรที่จะอ่านเป็นภาษาไทยตัวอักษรภาษาไทยอ่านออกมาเป็นอะไรไหมไอ้ตรงนี้แหละครับฟังดีๆนะครับ มันจะอ่านออกมาเนี่ยแล้วเป็นเรื่องราวที่เรียกว่าอากาลิโกนั่นเอง เรื่องราวที่อ่านออกมาเนี่ยเป็นอากาลิโกคือเป็น พระธรรมขันธ์นั่นเองเป็นพระธรรมขันธ์ของพระเจ้าซึ่งมันเป็นอากาลิโก ไอ้การที่เป็นอากาลิโกนี่แหละครับ จึงตีมูลค่านะฮะ จึงตีมูลค่านะฮะ ให้กับทองคำ ให้กับทุกกิจกรรมที่ประชาชนทำ แล้วมีระบบการค้าแล้วมีการปกครองตนเองมีความมั่งคั่งมีความแข็งแกร่งทั้งการค้าทั้งการปกครอง นะครับ มาผูกไว้กับอากาลิโกของพระพุทธเจ้านะครับ ซึ่งมันจะไม่แปรเปลี่ยนค่าไม่แปรเปลี่ยนไงเพราะอากาลิโก ไม่แปรเปลี่ยนไปตามยุคตามสมัย เป็นอากาลิโก ก็คือ มันจะมีมูลค่าคงที่ไอ้ค่าคงที่นี่ก็จะตีออกมาเป็นเหรียญของหมู่บ้านเลย หมู่บ้านนั้นก็จะมีค่าเท่ากับ1ธรรมขันธ์นั่นเองเพราะฉะนั้น1ธรรมขันธ์จะมีทองคำที่ สลักออกมาเป็นตัวอักษรเป็นผนังติดไว้ที่หมู่บ้าน อ่านแล้วได้ข้อความว่า เป็นอากาลิโกของสูตรพระพุทธเจ้านั่นเองนะ เป็นสูตรของพระพุทธเจ้าที่มันเป็นอากาลิโก ความเป็นอากาลิโกตีเป็นมูลค่า นะของสินทรัพย์ของหมู่บ้านทั้งหมดรวมทั้งประชาชนด้วยตีเป็นสินทรัพย์ดิจิตอลเลยเป็นสินทรัพย์ดิจิตอลมันดังนั้นมันจะออกมาเป็นเหรียญ ใหม่ของโลก เรียกว่าเหรียญธรรมขันธ์นั่นเอง แล้วเหรียญธรรมขันธ์เนี่ย พุทธนิกายคอสมิก เมื่อ มองประชาชนเป็นมนุษย์ทองคำ นะครับ มีมูลค่า นะครับ ก็จะต้องมีระบบการเงิน มาตอบสนอง นะ ระบบการเงินนั้นที่นี่ก็ออกแบบไว้2แบบนะ แบบแรกนั้น เป็นมนุษย์ทองคำวินัยนั่นแหละครับ นะ ได้คนละ12 ล้านบาท แต่อีกอันหนึ่ง เป็นเงินที่ ในคริปโตเคอเรนซีในโลกของคริปโตนะฮะ ก็ต้องมีเหรียญ เหรียญที่จะมีนะ เหรียญนี้ถูก back up เหรียญถูก back up โดย ประชาชนได้คนละ10 ล้านนั่นแหละครับ แล้วไปทำธุรกรรมการซื้อขายในระบบการค้าสมมาตรซึ่งมันจะไม่มี NPL มันมีกำไรไปเรื่อยๆกำไรไม่มากแต่กำไรเฉลี่ยไปยังประชาชนทุกคน เท่าเทียมกันนะครับ ไอ้ระบบการเงินที่เท่าเทียมกันแบบนี้ กับประชาชนมีมูลค่า10 ล้านแล้วมันจะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆจาก10 ล้าน มันเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ นะแล้วเราก็มีชาติสมาชิกมาเป็น กลุ่มการค้ากันเรียกว่ากลุ่มการค้ากัลยาณมิตรเนี่ย เมื่อมีอันนี้มันแบ็กอยู่ นะครับ มันก็จะทำให้เหรียญนะ เหรียญ ซึ่งมีจำกัด เหรียญธรรมขันธ์นะ มีจำกัด เหรียญธรรมขันธ์ก็ต้องมี 84,000 เหรียญ นะ เป็นแบบนี้มันต้องมี 84,000 เหรียญนะ แล้วแต่ละเหรียญมีมูลค่า 10,000 ล้านอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะเรียกไงดีอันนี้คือ สินทรัพย์ใหม่ สินทรัพย์ใหม่ของประชาชน นะฮะสินทรัพย์ใหม่ ประชาชนก็จะเห็นว่าโอ้ พุทธนิกายคอสมิกนี่โอ้โห นอกจาก เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้ เบิกบานที่จะปกครองตนเองแล้วยังมีระบบ การเงิน เป็นเพราะระบบเป็นเพราะพุทธคอสมิกเนี่ยมันมองประชาชนเป็นมนุษย์ ที่มีค่ามนุษย์ที่เป็นมนุษย์ทองคำ ใส่วินัยเข้าไปมนุษย์ทองคำวินัยเมื่อมีวินัยแล้วก็ มันทำให้ ไอการ back มันศักดิ์สิทธิ์มันแข็งแกร่ง มันแข็งแกร่ง นะแล้ว เหรียญแต่ละเหรียญมันจะแทนค่าหมู่บ้าน ประเทศไทยมีแค่ 70,000 กว่าหมู่บ้านนั่นเอง 74,000 หมู่บ้านมั้งประมาณนี้ ที่ว่าเรายังขาดอยู่ 10,000 จึงจะเป็น 84,000 ยังขาดอยู่ 10,000 10,000 นั้นก็จะ หมู่บ้านนั้นก็คือกระจายอยู่ตาม ลาวเขมรพม่าบางส่วน นั่นเอง นั่นแหละจึงเป็นสาเหตุที่ต้องรวม ชาวพุทธรวมประเทศนั่นเองเป็นประเทศไทยเพื่อจะ มีเหรียญ ธรรมขันธ์ซึ่ง มันจำกัดมีแค่ 84,000 เหรียญ แล้วค่ามันคงที่เพราะไม่ผูกกับธรรมขันธ์ก็เลยเป็นเหรียญที่ มีความเป็นอากาลิโกนั่นเอง คงที่ไปตลอด นี่ลักษณะอย่างนี้นะทำให้ประชาชนแข็งแกร่งมั่งคั่ง นั่นเอง นะครับ ภาพที่ฉายเห็นนี้ ประชาชนทั่วไปฟังไม่รู้เรื่องไม่เข้าใจแต่ว่านักเศรษฐศาสตร์ นักการเงินคงจะฟัง เข้าใจอ่ะนะ เอาละรายละเอียดไปว่ากันอีกต่อไปนะครับแต่นี่แจ้งให้ทราบก่อนว่า ไอ้ระบบระบอบที่ออกแบบเนี่ยมันเป็นระบบระบอบของประเทศไทยจริงๆที่จะไปเป็นชาติมหาอำนาจ ในยุค AI นั่นเอง จะเป็นชาติมหาอำนาจก็ต้อง ถือครองเงินนะมีระบบการเงินของตัวเองอันเนี้ยมีระบบการของตัวเองแล้วยิ่งมี ชาติสมาชิกเข้ามาร่วมด้วยมันก็จะทำให้ มีความเป็นชาติมหาอำนาจมากยิ่งขึ้น ซึ่งผมได้ออกแบบเตรียมไว้ให้แล้วก็เชิญชาวไทย มาสานต่ออะไรเป็นจุด โหว่ก็มาช่วยกันอุด อะไรที่ยังคิดไม่ถึงก็มาช่วยกันต่อขยายให้มันแข็งแกร่งยิ่งใหญ่ยิ่งขึ้น พูดง่ายเป็น Open Source เป็น Open Source ในการสร้าง รัฐแบบใหม่รัฐพุทธนั่นเองนะครับที่ประชาชน เป็นมนุษย์ทองคำวินัยนะครับ เอาพูดแค่นี้ก็พอพูดมากกว่านี้ท่านจะงงเพราะมันจะศัพท์แปลกใหม่ๆ <laughs> งงไปใหญ่โมเดลใหม่ๆเอาแค่นี้ครับสวัสดีครับ มูลค่าของมันน่ะ ถ้าคิดเป็นประชาชนคนละ10 ล้านบาท หมู่บ้านหนึ่งมี10 คนก็ทั้งหมู่บ้านหนึ่งมีมูลค่า10,000 ล้านอ่ะ ดังนั้นเหรียญธรรมขันธ์จะมีมูลค่า10,000 ล้าน ของแต่ละตำบล คือแต่ละตำบลเป็นเจ้าของ1เหรียญธรรมขันธ์ ซึ่งมันเป็นอากาลิโกมีค่าคงที่ นะครับ มันก็เลยทำให้เหรียญเนี่ยมีค่าคงที่เป็น stable coin ที่แท้จริง ค่าคงที่เลย แต่ถ้าเผื่อว่าปีไหนเราอยากจะให้มัน ขยับเขยื้อน มันก็มี มติ ที่จะไปผูกกับอะไรกันสักอย่าง แล้วมันผลออกมา มีค่าขึ้นคนที่มาถือนะฮะ เพราะฉะนั้นเงินทั่วโลกจะมาถือครองถือไอ้เหรียญธรรมขันธ์ แทนบิตคอยน์นี่ นะแทนบิตคอยน์จะมาถือ ประชาชนก็ไม่ต้องไปถือบิตคอยน์เพราะประชาชนเป็น เป็นเจ้าของรัฐเองอะ ประชาชนเป็นเจ้าของรัฐนะฮะ เป็น CBDC ของประชาชนเองนะเพราะฉะนั้นประชาชนก็มีความมั่งคั่งกับเงินตัวเองอยู่แล้ว นะครับแถมไปออกเหรียญได้อีก ออกเหรียญเพื่อให้ ทรัพย์สินในทั่วโลกนะมาถือไอ้เหรียญธรรมขันธ์ ของหมู่บ้านต่างๆ เนี่ย ไอ้ตัวนี้อาจจะฟังเข้าใจยาก นะแต่ว่าก็ฟังเข้าใจได้นะถ้าฟังเข้าใจคือ พุทธนิกายคอสมิก นะพุทธนิกายคอสมิกไม่มีพระจะเป็นฆราวาสธรรมปกครองตนเองเมื่อประชาชนปกครองตนเอง ประชาชนเป็นรัฐเองอ่ะเป็นในตัวเป็น CBDC เงิน CBDC ก็มีอยู่แล้ว ความมั่งคั่งระบบการซื้อขายอะไรมันมีอยู่แล้วไอ้ตัวนั้นอ่ะสินทรัพย์เหล่านั้นตีเป็นสินทรัพย์ออกมากลายเป็นเหรียญ ธรรมขันธ์และเหรียญธรรมขันธ์น่ะ มีมูลค่าประมาณ10,000 ล้าน เราจะ50,000 ล้าน เป็นว่า10,000 ล้านหรือจะ5,000 ล้าน ก็ได้หรือ1,000 ล้านก็ได้มันอยู่ที่เราจะ ตีมูลค่านะฮะ เมื่อตีมูลค่าออกมาเป็น10,000 ล้านเนี่ย มันสามารถไปแตกเป็นอะไรก็ได้ ไปสร้างนวัตกรรมใหม่ๆแตกออกมาได้เยอะแยะดังนั้น ทั่วโลกจะมาถือครองเหรียญ ธรรมขันธ์ ของพระพุทธเจ้าเพราะมันเป็นอากาลิโกนั่นเอง มันเป็นอากาลิโกอย่างเงี้ย ไม่รู้ฟังเข้าใจไหม <laughs> ชาวบ้านก็คงไม่เข้าใจ คนที่เข้าใจก็น่าจะเป็นพวก เศรษฐศาสตร์แล้วก็นัก ลงทุน ก็ไม่เป็นไรฟังไปก่อนแต่อย่ามองว่าพระเจ้าตากสองก็เพี้ยนเหมือนพระเจ้าตากหนึ่งเพราะก็จะถูกมองเป็นอย่างนี้ไง <laughs> ดังนั้นอธิบายให้เข้าใจก่อนว่ามันเป็นนวัตกรรมใหม่ที่เราฟังไม่เข้าใจ ฟังคือชาวบ้านฟังไม่เข้าใจก็เลยตีว่ามันมนุษย์ประหลาดแปลกประหลาดพวกอะไรเงี้ยตีเป็นอย่างนั้นสมัยนั้นยังไม่ เจริญยังไม่เข้าใจสมัยนี้เข้าใจกันแล้วสามารถอธิบายได้คงไม่ถูกจับไปเผาไฟนะหรือไม่ถูก เอาขุง เอากระสอบคลุมแล้วก็ไม้จานตี <laughs> นะ ประวัติศาสตร์จะไม่ซ้ำรอยงั้นแล้วประวัติศาสตร์มีให้เรียนรู้แล้วก็ ทำแนวทางเดิมนั่นแหละแต่ว่า คนละลีลาใหม่คนละบทบาทใหม่คนละเงื่อนไขใหม่มันก็แตกต่างไปมันจะไม่ไปซ้ำมันเป๊ะๆหรอกนะครับ ทีนี้ก็ ท่านอาจจะคิดว่าเอ้ยอย่างนี้มาเป็นพระเจ้าตากก็ต้องถูกกำจัดสิเอาถ้าท่านคิดแบบนั้นนะกลัวว่าถูกกำจัดในสุดก็ถูกประหารชีวิต ท่านก็คิดนี้เลย ท่านก็อย่าอยู่ให้ครบ15 ปีครับเหมือนพระเจ้าตากหนึ่งถ้าอยู่ครบ15 ปีก็ถูกประหารชีวิต เพราะฉะนั้นอย่าอยู่ ก็อยู่แค่12 ปีครึ่งก็พอไม่ต้อง15 2 ปีครึ่งเพราะผมวางไว้12 ปีครึ่ง นะ ก็ค่อยลดอำนาจลง ก็หมดไม่มีปัญหาหรืออยากหมดเร็วก็2 ปีครึ่งก็ได้เนี่ย2 ปีครึ่งออกเลยก็ได้แล้วแต่ใครหรือจะเอา7 ปีครึ่งก็ได้มีให้เลือกไม่ต้องไป15ไปเดี๋ยวจะโดน แต่ว่ายุคใหม่เนี่ยผู้มาต่อยอดยุคใหม่ เมื่อก่อนเป็นร.1นะ แต่ยุคนี้ไม่ใช่ ยุคนี้มันกลายเป็นประชาชนอะ เป็นกษัตริย์องค์น้อยทั้งประเทศก็คือ50 ล้านคนอะ ก็คือ พระเจ้าตากหนึ่ง ส่งมอบให้กับรัชกาลที่หนึ่ง แต่พอครบ10พระเจ้าตากสองก็ส่งมอบให้ รัชกาลที่10ซึ่งเป็นเลขหนึ่งเหมือนกันแต่ว่ามันเติมศูนย์นะมันคนละรอบคนละทบทบคนละทบขอให้เข้าใจนะ คนละทบคนละรอบนะ ก็เหมือนกันที่นี่ก็ทำส่งต่อจากร10เหมือนกันนะครับ แต่ว่าร10แทนที่จะเป็นกษัตริย์เพียวๆเหมือนอย่างสมัยก่อนนะ พอมายุคนี้มันกลายเป็นประชาชนอะ ประชาชนก็คือกษัตริย์องค์น้อยนั่นเองเพราะเป็นผู้ที่ดูแลตำบลอำเภอจังหวัด ถ้าเรารวบรวมเพื่อนบ้านด้วย ลาวเขมรพม่าเนี่ยมันก็จะกลายเป็นมณฑลแล้วก็แคว้นเนี่ย แต่ก็รวมศูนย์อำนาจอยู่ใน รูปของรัฐรัฐเดียวนั่นเองอยู่ดีนะเพราะฉะนั้น มันก็คือการส่งมอบคนละทบคนละรอบอย่างวันนี้มาถึงรอบแล้ว ก็ส่งมันก็ส่งมารอหนึ่งนั่นแหละแต่เป็นรอ10และรอ10แทนที่จะเป็นพระองค์เดียวกลายเป็นรอ10ก็คือกษัตริย์องค์น้อยๆ50 ล้านคนแล้วถ้ารวมเพื่อนบ้านด้วยก็อาจจะเป็น100 ล้านคนก็เหมือนเลขหนึ่งอะ ถ้าไม่ได้เกี่ยวข้องอย่างนี้มันสัมพันธ์กันอย่างนี้ มันจะไม่เหมือนเป๊ะๆเหมือนนั่นหรอกเพียงแต่ว่าหลักการเหมือนกันแต่ต่างกันไปอย่างเงี้ยนะครับก็คงเข้าใจนะที่ผมอธิบาย เอาละ แต่ว่ามาแค่นี้ก็คง เห็นภาพใหม่แล้วนะอธิบายลึกกว่านี้คงมึนกันใหญ่แค่นี้ก็มึนแล้วนะเจอพุทธิกับคอสมิกที่จะต้องมี เหรียญธรรมขันธ์เนี่ยท่านก็งงแล้วนะ เอาแค่นี้พอจบครับสวัสดีครับ